สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์การเงินการงานชีวิตหลักของคุณ มากันที่ 1-16 เมษายนราศีที่ติดไว้เดี๋ยวจะทำให้ควบคู่ไปกับเดือนหน้าเลยนะจ๊ะอาจารย์ทำงานช้าทำงานไม่ทันงานเยอะ <laughs> มา เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณใน 1-16 เมษายนเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณจะดูแบบตะวันตกก็ได้ ดูแบบไทยก็ได้ ถ้ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกัน เพราะมันคือดวงโดยรวมๆนะจ๊ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงก็อย่าด่าอาจารย์เยอะนัก โอเคไหม มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุม มาดูกันสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นโดยเป็น guideline ในชีวิตนะคะ โอ้ เงินไม่ค่อยดี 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 อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี อารมณ์ก็ไม่ค่อยดี เงินก็ไม่ค่อยดี <laughs> เรามาระวังในเรื่องของการใช้เงินสักนิด โอ้ The Magician เครียดอะไรอยู่จ๊ะ เครียดอะไรอยู่จ๊ะ เครียดนะ นอนไม่ค่อยหลับจิตตก หรือว่าง่วงนอนจนไม่อยากจะตื่นจ้ะ โอ้ไพ่ ในเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะ ยังคงต้องปรับตัวสักนิดสักหน่อยสักเยอะๆเลย เป็นการพยากรณ์ 1-16 เมษายนไพ่ใบแรกเป็น 5 เหรียญ ไพ่ของการเงินนะ ช่วงนี้เงินขาดแคลนเงินขาดมือ เงินขาดเยอะเลย <laughs> ปรับ balance ดีๆกับการใช้เงินต้องรู้จักใช้เงินวางแผนในการใช้เงินประหยัดสักนิดสักหน่อยนะจ๊ะ คือการเงินค่อนข้างมีปัญหาเงินก้อนเล็กเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่วุ่นวายหลายสถาน การต้องจ่ายเงินก้อนโตๆไปด้วย คือชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังนะตอนนี้ประคับประคองตัวเองไปสักนิดนึงก่อน ประคับประคองไปถ่วงดุลอำนาจของการเงินให้ดี <laughs> คุณอาจจะกังวลใจเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจการทำงานและค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายมันไม่ balance กันนึกออกไหม มันเป็นแบบ ลักษณะของ เงินไม่ค่อยสู้ดีเขาเรียกว่าเงินตึงมือเป็นระยะระยะเกิดความเครียดสถานการณ์มันยังไม่นิ่งยังไม่แน่นะคะ โอกาสรั่วไหลของการค่าใช้จ่ายมีเยอะในเดือนนี้คุณจะต้องจ่ายยิบจ่ายย่อยจ่ายนู่นจ่ายนั่นจ่ายนี่อีกสักหน่อยหนึ่งอีกสักหน่อยหนึ่งมันจะไปในทิศทางที่ดีได้ นะคะไพ่ใบนี้มาเตือนถึงการเงิน เรื่องของการทำงานก็ยังมีปัญหาจุกจิกใช่น้อยนะคะบางทีก็จุกจิกจากคนนี่แหละจุกจิกมาจากมนุษย์นี่แหละ ลักษณะของความจุกจิกปัญหาซ้ำๆเดิมๆทำงาน กับสถานการณ์ที่วนไปวนมามันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยดูมันเหนื่อย คำเตือนก็ปัญหา พยายามที่จะฝ่าฟันค่ะไพ่ของการฝ่าฟันปัญหามันมีเงินเข้ามาแต่มาน้อยมากมันมาน้อยกว่ารายจ่าย รายรับน้อยรายจ่ายเยอะลักษณะแบบนั้นนะคะคุณระวังมีความขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าผู้หญิงก็ได้คนในเครื่องแบบก็ได้ระมัดระวังไว้ ช่วงนี้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนอนไม่ค่อยหลับหรือนอนไปแล้วนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยตื่นมาปวดหัวตัวร้อนตื่นมาแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ช่วงจังหวะชีวิตช่วงนี้มีความเครียดถาโถมมาปวดหัวบางคนปวดหัวไมเกรนขึ้นเลยหรือบางคนนอนกลางคืนก็หลับหลับตื่นตื่นฟื้นตลอดเวลา มันมีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะในใจของคุณตันตัดสินใจที่ระร้าระรังหรือว่า บางทีก็เบื่อกับสถานการณ์ทุกอย่างเหลือเกินก็เลยพยายามจะไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นอยู่เฉยๆนิ่งๆ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเป็นสามดาบเลยนะ ปัญหาและอุปสรรค ยังมีอะไรกั้นกลางขวางคุณไว้อารมณ์ก็ไม่สู้ดีชีวิตตอนนี้ก็อาจจะหงุดหงิดปัญหาอารมณ์เสียปัญหาน่ารำคาญใจ มีผู้คนทำให้บางทีมันอยู่ที่นี่ด้วยช่วงนี้มันเป็นลักษณะของอารมณ์ไม่นิ่งอะอารมณ์ไม่นิ่งนะคะบางทีเราก็โอ้ไอ้นู่นก็ต้องจ่ายเงินไอ้นี่ก็ต้องจ่ายเงินเงินมากมายก่ายกองจะไปเอาตรงไหนมาจ่ายหงุดหงิดอยู่บ่อยๆเหนื่อยหน่ายอยู่บ่อยๆกับการทำงานนะคะไปเดินทางสักหน่อยดีไหม เราต้องออกเดินทางสักนิดนึงค่ะ มันมีเกณฑ์ของการเดินทางไปที่เป็นที่ที่มีภูเขาด้วยก็ดีนะการเดินทางจะเปลี่ยนแปลงให้คุณได้รอสักนิดนึงทุกอย่างจะคลี่คลาย อย่าท้อถอยค่ะไพ่ของคุณมาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีความตึงเครียดถ้าเหนื่อยมากนักก็พักหน่อยนอนหน่อยระวังการปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ย มันบอกถึงความวุ่นวายต่อตัวคุณเองอ่ะมันเหมือนถดถอยลักษณะแบบนั้น ต้องทบทวนเกี่ยวกับรายจ่ายบางรายการที่มันไม่ควรจะจ่ายก็เก็บไว้สักนิดหนึ่งนะจ๊ะโอเคไหม เฮ้อไพ่ของคุณนะเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปัญหายังมีให้คุณคิดยังคงให้กุ้มใจยังไม่คลี่คลายแต่ว่าจะคลี่คลายไป ความรู้สึกว่าช่วงนี้อ่อนแอด้วย มีความทุกข์มีความเครียดมีความคิดที่วนไปวนมานะจ๊ะ อ่ะไปกันเรื่องความรักความรักเหรอ บางคนจะได้ห่างไกลจากคนที่คุณรักค่ะ บางคนก็อาจจะเครียดเพราะตรงนี้ก็ได้นะเครียดเพราะอารมณ์ บางทีอยู่ๆก็หงุดหงิดอ่ะอยู่ๆก็โมโหอยู่ๆก็หงุดหงิดอยู่ๆมันก็ไม่ได้ดั่งใจ ความรักในคนบางคนต้องห่างไกลกันแล้วเบรกพักกันไว้ก่อนค่ะ จริงๆคุณไม่ได้อยากคิดเรื่องความรักหรอกเนี่ย ไม่อยากคิดเรื่องความรัก ไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้น อยากจะปล่อยวางความรู้สึก อยากจะพักผ่อนเหมือนตัวคุณเองช่วงนี้อยากพักผ่อนมากเลยนะ พักผ่อนคืออะไร พักผ่อนคือแบบ อยากจะวางสิ่งต่างๆจากชีวิตมันลงไป ไม่อยากคิด อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ อยากปล่อยชีวิตมันไปเรื่อยๆ มันเหนื่อยนะมันดูเหมือนเหนื่อย แล้วคุณรู้สึกหมดสิ้นแรงกาย หมดสิ้นแรงใจอะไรอย่างเงี้ย มันถดถอยเพราะความเครียดประมาณอย่างนี้ อยู่ในโหมดของความรู้สึก เหนื่อยกายเหนื่อยใจ อ่ะขอเพิ่มเติมกับใบนี้หน่อย ไปเถอะมันดี อีกสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้นค่ะ การทำงานจะมีข่าวดี หรือคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของบ้าน การย้ายที่อยู่อาศัยอะไรเกี่ยวกับบ้าน เรือนที่อยู่อาศัยดีนะ มันจะดีนั่นแหละ ใช่ เป็นการเปลี่ยนจริงเจอสถานการณ์แย่ๆ คุณก็ต้องอดทนสักนิดหนึ่ง มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความอดทนด้วยการปรับตัวหรือว่ามีชีวิตบางสิ่งบางอย่าง คุณจะต้องปรับตัวเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาชีวิตของคุณที่ผ่านมาอาจจะเป็นชีวิตที่จำเจซ้ำๆเดิมๆ ตอนนี้คุณจะได้ปรับหรือเปลี่ยนที่ปรับตัวกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ โอ้เป็นโสดแล้วด้วย โสดสวยและรวยมาก มันจะดีขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ซบเซาสักกระเดี๋ยว สุดท้ายคุณจะรู้สึกถึงความเป็นอิสระ การรักตัวเอง การพึ่งพาตัวเองอย่างเต็มที่ และเห็นคุณค่าในตัวเอง ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งรับรองว่ามันจะไปได้ดีแน่นอนนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ มากันเรื่องของความรักสักอีก5ใบสิ ความรักบางสิ่งบางอย่างจะจบไป บางทีคุณเครียดเกี่ยวกับครอบครัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือครอบครัวของคุณ อาจจะได้เงินก้อนโตจากการขายที่มรดกทรัพย์สินหรือได้เงินจากง่ายๆอาจจะเป็นเงินเป็นหมื่นจับเงินหมื่นจับเงินแสนมีโอกาสแต่ต้องรอ ความรักเนี่ยบางคนจะต้องเลิกลาหรือห่างไกลจากคนที่คุณรักเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อถอยเพื่อตั้งหลัก เหนื่อยหน่อยยังคงเหนื่อยอยู่ความรัก อ่ะคนโสดล่ะจะมีใครเข้ามาไหม คนโสดจะมีใครเข้ามาไหมคนโสด Judgment คือการปลดปล่อย The Empress การเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะใช่คุณกำลังฝันถึงอะไรไว้การปลดปล่อยจากความรู้สึกจากความทรงจำจากความทุกข์ คุณจะได้ วิ่งหนีจากวงจรเดิมๆและไปสู่สิ่งใหม่ค่ะ ซึ่งคุณก็วาดหวังไว้กับการเริ่มต้นใหม่นี้จะได้หลุดพ้นกับสิ่งต่างๆสักที คุณรู้สึกถึงการอยากหลุดพ้นพอๆกันหวงแหนความรู้สึกเก่าๆไว้ค่ะ คนโสดมีตัวเลือกเข้ามาเพียบค่ะแต่คุณคงไม่น่าจะเอาเพราะว่า ยังไม่มีใครที่จะคุณคิดว่าจะมาคู่เคียงคุณได้ <laughs> คนที่เข้ามายังไม่คู่ควร <laughs> โปรไฟล์คุณดีมากอ่ะมีเสน่ห์โปรไฟล์ดีชีวิตมีความเก่งชีวิตมีจุดมุ่งหมายเพราะฉะนั้นคนโสดก็คนที่เข้ามาก็เป็นคุยคุยไปหรือบางทีก็ไม่ได้อยากคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะประมาณนี้ อ่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีการเดินจากไปของความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะมีความไม่ไว้วางใจกันบ้างแต่ก็ยังได้คุยกันอยู่ถึงจะไม่ชัดเจนก็รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำอะไรที่ไหนยังไง รักซ้อนรักสามเส้าล่ะคะเป็นยังไงรักซ้อนทำให้คุณคิดหนักคิดมากน้อยใจบางคนนะไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับหรืออยากเดินออกไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีกแล้วเหมือนกันแต่มันยังตัดรอนกันไม่ได้ สถานะคือสิ่งที่คนมองเห็นคือโสด บางคนหย่าร้างกันแต่ก็ต้องอยู่กันในความสัมพันธ์ที่เอื้อความสุขเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันนะจ๊ะ อดทนเอาหน่อย ทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีค่ะ อ่ะไปดูกันว่า คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้คะ ล่มเมถุนตุลกุมไปดูกันคนรักคุณคิดอย่างไรกับคุณเขามองคุณเป็นคนยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะณตอนนี้ การเริ่มต้นใหม่ค่ะ <coughs> การเริ่มต้นใหม่โฟ เกิดความรู้สึกถึงการเลือกที่ไม่แน่ใจบางคนอาจจะห่างไกลจากคนรักนะอยู่คนละจังหวัดกันย้ายกันออกไปคนละทิศคนละที่คนละทางคนรักคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาคิดถึงคุณนะเขาห่วงหาอาทรเขาคิดถึงวันเก่าๆวันดีๆร่วมกันถ้าคุณจะต้องจากคนรักนะตอนนี้มีความรู้สึกถึงความรู้สึกว่าเราเมื่อไหร่เราจะกลับมาเจอกันอีก เมื่อไหร่เราจะมีความสุขร่วมกันเขาคงคิดถึงคุณนั่นแหละ ความรักเขายังคงรักหวงแหนอะไรอาวรณ์กับคุณ มันมีเกณฑ์ของใครบางคนที่ต้องไม่รู้ว่า เขามองว่าไม่รู้ว่าการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างคุณสองคนมีอะไรต้องตัดสินใจไหม เขาไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะ ใช่ มันอาจจะ ต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่สุขค่ะ เขามองว่าคุณก็ทุกข์ใจไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ เขารักคุณไหม เขาก็รักคุณนะแต่บางทีเขาก็ไม่ได้บอกออกมาเขาก็รักคุณนะ เขาไม่แน่ใจว่าคุณรักเขาไหม เขาไม่แน่ใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนโอ้ The Tower มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ ก็จะเกิดความรู้สึกถึงความไม่แน่ใจในความรักครั้งนี้อีกแล้วเรายังรักกันอยู่ไหมเรายังประคับประคองกันอยู่ไหมเราจะมีจิตใจที่เปลี่ยนไปไหม อะไรที่จะเปลี่ยนไป เขาต้องการอะไรของความสัมพันธ์นี้ต้องการความรัก Two of Cups ต้องการสิ่งเก่าต้องการอยู่ด้วยกันไม่ต้องการแยกจากกัน เขาไม่อยาก อยู่ไกลคุณค่ะ เขาไม่อยากอยู่ไกลคุณ เขารอเวลา บางทีเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจากนะ เหมือนมีเหตุจะต้องจากกันหรือเดินทางไกล ห่างไกลกันสักพักเนี่ย เพื่อเริ่มต้นใหม่แต่เขาก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่ตัดสินใจลงไปมันมีความจำเป็นบางอย่างอะไรคือความจำเป็นนั้น อะไรคือความจำเป็นนั้น สถานการณ์มันบังคับความจำเป็นนั้นคือสถานการณ์ที่มันบีบบังคับให้คุณสองคนต้องห่างกันห่างไกลกันข่าวโอเคไหม อ่ะ ความรักนี่จะเป็นยังไงต่อไป ยังเหนื่อยอยู่ Six of Pentacles ปัญหายังมีให้แก้ไขกับสถานการณ์ทุกอย่าง ใช่ ไฟมีเรื่องให้เสียใจกันจริงๆนะ มีบางเหตุต่อการตัดสินใจมีบางเหตุต่อการที่เลือกเดินหรือว่ามีบางเหตุที่มีความจำเป็นนั่นแหละ ความรู้สึก สิ่งที่เขาจะ take action ต่อไป Two of Pentacles ทำอะไรไม่ได้ ตัวเขาเองทำอะไรไม่ได้เลยใช่ได้แต่เก็บกอดความรู้สึกได้แต่รอความหวัง ได้แต่รอคอยสิ่งที่ยังคาดเดาไม่ได้ยังคาดเดาไม่ได้เรายังมาไม่ถึงค่ะ อารมณ์นั้น เขามีเรื่องอะไรปิดบังคุณไหม เรื่องปิดบังซ่อนเร้นมีไหม เขาจะบอกว่าสิ่งที่เขาทำที่เข้มแข็งเขาไม่ได้เข้มแข็งจริงหรอกค่ะเขาก็กังวลไม่ต่างจากคุณเขาก็เสียใจไม่ต่างจากคุณ เขาอยากให้เรากลับมารักกันและเริ่มต้นใหม่กันเหมือนเดิมถ้ามีความมั่นคง ต่อสิ่งต่างๆก็อยากมาเริ่มต้นกันเหมือนเดิมอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยไพ่แนะนำ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดในชีวิตทนหน่อย The Star ความหวังใหม่ อย่าเครียดมาก สิ่งใหม่ สิ่งเก่าจบลงไป สิ่งใหม่กำลังจะเข้ามาเป็นสิ่งใหม่ที่ดีด้วย แต่มันไม่ได้เจอง่ายๆ ต้องรอสักพักใหญ่ๆ หรือต้องรอเวลาสักหน่อย โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ